วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ซึ่งท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้นะคะ การสื่อสารที่ไร้ประสิทธิภาพหรืออคติการใส่เชื้อไฟต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายได้ เชิญค่ะอาจารย์
ครับผมเนี่ยต้องต้องเรียนท่านผู้ฟังเรียนทั้งคุณอิสรี คุณปิยพัฒน์ว่าผมเนี่ยหมวกอีกใบหนึ่งนะเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาตินะครับก็ดูแลเรื่องเหล่านี้แล้วเรื่องที่ผมถูกชวนไปพูดอยู่เรื่อยๆก็คือการสื่อสารในภาวะวิกฤต
อืม
นะครับก็ไปพยายามไปไปเล่าให้ภาครัฐทั้งหลายที่เขามีหน้าที่สื่อสารว่าเอ๊ะในภาวะวิกฤตเนี่ยมันต้องสื่อสารอย่างไรแล้วในเรื่องที่เกิดขึ้นก็ก็เกิดอยู่เรื่อยๆนะตั้งแต่แผ่นดินไหวตึกสตงถล่มแล้วล่าสุดนี้ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราจะได้มามาถอดบทเรียนกันนะครับผมก็เลยติ่งคำว่าสื่อสารภาวะวิกฤตเอาไว้
ค่ะ อืม
ต้องต้องเรียนข่าวดีกับท่านผู้ฟังที่ที่เพิ่งจะเปิดมาฟังมาชมพวกเราหน่อยว่าวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นเมื่อเมื่อวานสายๆนะครับ สิบนาฬิกาเนี่ย ทหารกัมพูชาก็ถอยกลับที่ตั้งไปละด้วยการประสานงานของ กองทัพภาคที่สองนะครับรองแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็กองทัพของเขาตรงนั้นก็เรียกว่าทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบเหมือนเดิมนะครับอันนั้นเป็นเป็นเรื่องที่เราจะได้สบายใจกันก่อนตอนที่ตั้งหัวข้อนี้ก็ยังกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะมันยังไม่สงบจะพูดอะไรได้แค่ไหนแต่ว่าวันนี้ก็เป็นความ สบายใจยิ่งขึ้นเดี๋ยวรอวันเสาร์ที่สิบสี่มิถุนายนนะครับ ก็จะมีการพูดคุยกันในคณะกรรมการที่เรียกว่า เจ บี ซี นะครับ Joint Boundary Committee ที่ต้องตกลงกันนะว่าจะเดินหน้ากันอย่างไรผมผมสรุปอย่างนี้ให้ท่านผู้ฟังให้คุณอิสรีคุณปิยพัฒน์ฟังอย่างนี้นะครับในวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมี action กับ communication ทั้งมีทั้งการลงมือทำการลงมือแก้ไขวิกฤตและการสื่อสารในภาวะวิกฤตมันจะอยู่คู่กันเสมอ นะช่วงแรกนี้ผมขออนุญาตแตะเรื่อง action หรือการ การแก้วิกฤตก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าเหตุที่เรารับทราบกันเนี่ยมันเกิดในวันที่ยี่สิบแปด พฤษภาคมใช่ไหมครับคุณอิสรีคุณปิญญพัฒน์นะครับว่ามีการประทะกัน
ค่ะ
มีการประทะกันที่ช่องบกบนราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อน
อืม
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าทหารไทยเนี่ยปลอดภัยแต่ว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย
ค่ะ
นะครับอันนั้นเรามาทราบตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นพัฒนาการที่ออกมาเรื่อยๆนะครับมีทั้งฝ่ายไทยทั้งฝ่าย กัมพูชาแถลงแต่ว่าที่มันเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยคือการประชุม ในวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับที่มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับท่านนายกแพทองธารเป็นประธานและถึงมีการมอบหมายให้กองทัพบก เป็นคนรับผิดชอบวันที่เจ็ดกองทัพบกก็ลุยปิด ไม่ใช่เรียกว่าจำกัดเวลาการเปิดปิดด่านเป็นบางจุดทันทีแล้ววันที่แปดทุกอย่างก็คลี่คลาย นะครับก็ถ้าถามผมว่า มันสะท้อนอะไรบ้างในเรื่อง action นะครับผมมองว่ามันช้าไปเนาะ
ค่ะ
มันช้าไปจาก ยี่สิบแปด พฤษภาเนี่ยทุกคนมัวแต่พูดพูดพูดแต่ว่า action จริงๆไปเกิดในวันที่หกมิถุนายนที่มีการประชุมสมชนะครับถ้าประชุมเร็วกว่านี้เหตุการณ์ก็จะไม่น่าบานปลายไปกว่านี้ แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจาก ยี่สิบแปด พฤษภาเนี่ยกัมพูชาเขาเดินสายฟ้องไปทั้งโลกนะคุณอิสรี
อืม
คุณภิญญพัฒน์นะครับมีในการประชุมแชงกรีล่าไดอะล็อกที่มีรัฐมนตรีกลาโหมห้าสิบประเทศมา
ค่ะ
วันที่สามสิบพฤษภาคมเขาก็ไปบอกว่าเนี่ยไทยไปรังแกเขานะไปรังแกเขาเขามีทหารเสียชีวิตการสื่อสาร เราก็ช้า
อืม
action เราก็ช้านี่นี่นี่ในระดับโลกนะครับ
อืม
ค่ะ
ลองลองไปดูให้ดีผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นผมก็พยายามจะค้นว่าเอ๊ะมันทำไมถึงจะวุ่นวายทะเลาะกันมากมายเนี่ย ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีเดียวกันปีนี้ครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นคุณอิสรีคุณภิญญพัฒน์อาจจะจำไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นข่าวเล็กๆซ่อนอยู่ในข่าวใหญ่ๆที่วุ่นวายของบ้านเมืองเรา
อืม อืม
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในจุดนี้ครับมีการเผาศาลาตรีมุข
ค่ะ
มีการเผานะครับมีการละเมิดเข้ามานะครับแล้วก็ ด้วยด้วยด้วยการบอกว่าเนี่ยมันมีการจุดไฟเผาตั้งแต่หมู่บ้านกัมพูชาแล้วลามมาที่ศาลาตรีมุขศาลาตรีมุขสำคัญอย่างไรศาลาตรีมุขเนี่ยเป็นศาลาที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ความรักความสามัคคีกันของไทยสปป.ลาวและกัมพูชานะมีหน้าจั่วสามด้านเรียกว่าตรีมุขนะแต่ละด้านก็แสดงสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศมีพระพุทธรูปสามองค์ที่อัญเชิญมาแต่ละประเทศสร้างแล้วสามสิบปี นะก็อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับแต่ตอนนั้นเป็นข่าวเล็กๆเป็นข่าวเล็กๆแล้วเราก็ไม่ได้เห็นอะไรคำถามคือ action ตอนนั้นคืออะไรแล้วที่น่าตกใจกว่านั้นถ้าไปดูย้อนหลังพอหลังจากเกิดเหตุ
ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาเนี่ยนะครับท่านรองแม่ทัพภาคที่สอง ออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชามีการละเมิดข้อตกลงกับไทยที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายว่าคืออะไรเนี่ยนะครับสี่ร้อยกว่าครั้ง
อืม
สี่ร้อยกว่าครั้งไทยก็ประท้วงทุกครั้งแต่ว่ากัมพูชาไม่ได้แก้ไขอะไร
อืม
โอ้ย เรื่องแบบนี้ครับ
ค่ะ
ทำไมเราไม่ค่อยได้สนใจ ทำไมฝ่ายความมั่นคงไม่ค่อยได้สนใจไม่ได้บอกเล่าให้ พี่น้องประชาชนได้ฟังแต่ว่าพอเกิดเหตุปะทะกันปั๊บทีนี้ข้อมูลเริ่มไหลออกมาอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่เป็นเหมือนกับภาครัฐไทย
อืม
ไม่ค่อยสนใจเรื่องการสื่อสาร อันนี้ผมก็ต้องตำหนิหมดอะทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพทั้งสมช โดยเฉพาะสมชสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยผมเคยทำงานร่วมกับเขาตอนที่ มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับตอนนั้นก็เลขาสมช
อืม
ไม่ไม่ใช่คนปัจจุบันนะครับท่านเป็น ประธานสบคชุดเล็กที่มีหน้าที่สื่อสารผมเนี่ยถูกชวนเข้าไปเป็นกรรมาธิการบริหารเพื่อดูแลว่าควรจะสื่อสารอะไรก็เห็นได้ชัดเลยว่าเรื่องการสื่อสารเนี่ย มีความสำคัญน้อยมากในมุมมองของเจ้าหน้าที่สมชนะครับบางทีเราแนะนำในที่ประชุมบอกทำอย่างนี้นะครับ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 ออกไปทำตรงข้ามหมดทุกอย่าง นะครับอันนั้นก็ก็เป็นก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่ที่เราเห็นขึ้นเอาละแต่แปลว่าเป็นข่าวดี
<chuckles>
ทีนี้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยคุณอิสรีคุณภิญญาพัฒน์ท่านผู้ฟังครับ มันมีชายแดนติดต่อกันเกือบเกือบแปดร้อยกิโลเมตรเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ทับซ้อนกันทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเล
อืม
นะครับแล้วก็เวลาบอกพื้นที่ทับซ้อนก็คือว่าตกลงเป็นพื้นที่ของใครปัญหาเนี่ยมันก็โยงใยมาเป็นร้อยปีตั้งแต่ฝรั่งเศสมาปกครองกัมพูชาละ นะครับเพราะตอนนั้นก็บังคับให้ขีดแผนที่เขียนแผนที่ขึ้นมา แต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นนะแผนที่มาตรามันก็จะหยาบหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นพอเอาแผนที่สมัยใหม่ไปจับเนี่ยก็ปรากฏว่าพื้นที่มันก็เหลื่อมล้ำมันก็ทับซ้อนกัน ตกลงกันไม่ได้ นะครับจนกระทั่งเห็นว่าปัญหามันชักจะบานปลายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ท่านผู้ฟัง รัฐบาลท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธก็ได้ตัดสินใจแหละที่จะต้องเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สาม นี่ก็มาจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะว่าเราจะตกลงกัน แก้ไขพื้นที่ปัญหาทับซ้อนนะครับ ให้เรียบร้อยเพื่อจะปักปันเขตแดนก็เรียกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วปีต่อมาเนี่ยก็มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งวันนี้ข่าวยังไม่ได้แตะแต่ว่าช่วงก่อนหน้านู้นแตะไปรอบหนึ่งแล้วเรื่องเกาะกูด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรก็แค่เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล นะเกาะกูดตอนล่างที่วุ่นๆกันว่ากัมพูชาจะยึดเกาะกูดไทยอะไรตอนนั้นที่เถียงกันไปเถียงกันมา แต่ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับเนี่ย มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเรียกว่ามาปักปันเขตแดนทำให้ชัดว่าเป็นพื้นที่ของใครอย่างไร แต่ที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนี้เท่าไหร่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบห้า ปีพอดี เบญจเพสพอดีมันวุ่นๆเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้ นะครับเพราะว่าความละเอียดของแผนที่ที่มันต่างกันนะครับมันตกลงกันไม่ได้เพราะว่าเอ่อ เราก็บอกว่าให้แผนที่เราชัดเจนเขาบอกแผนแผนที่เขาชัดเจนเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนเสียเปรียบแน่ๆมันก็คาราคาซังไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามการปักปันเขตแดนเนี่ยก็เดินหน้าไป ในระดับหนึ่ง นะครับใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่เป็นประเด็นสำคัญเลยที่เขียนไว้ตกลงกันไว้สมัยพลเอกชวลิตยงยุทธเป็นนายกเนี่ยเพื่อไม่ให้ทะเลาะกันคืออะไรรู้ไหมครับเขาบอกข้อห้าก็คือว่าระหว่างที่เราจะช่วยกันปักปันเขตแดนมาตกลงกันอย่างสันติเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายห้ามลุกล้ำเข้ามาบริเวณที่มีปัญหา ทั้งสองฝั่งห้ามมาทำลายภูมิประเทศที่นำจะทำให้สันปันน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในอดีตคำว่าสันปันน้ำเป็นแบบนี้ท่านผู้ฟัง เวลาจะแบ่งเขตแดนว่าประเทศกประเทศขอเนี่ยก็ดูว่าสันปันน้ำคือส่วนที่สูงที่สุด
ค่ะ
ของตรงนั้นอยู่ตรงไหนฝนมันตกลงมาไหลมาทางซ้ายทางขวาจุดไหนนั่นแหละเรียกว่าสันปันน้ำในข้อห้าก็บอกว่าอย่ามาเปลี่ยนแปลงอย่ามาแก้ไขตรงนี้นะนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็การที่เกิดเหตุปะทะกันที่ช่องบกเนี่ยก็เพราะว่านะทหารกัมพูชามาเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศมาวุ่นวายอยู่ตรง
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้เล่าเพื่อให้เห็นภาพให้ตรงกันก่อน
อ่า
นะครับในในส่วนของ action เนี่ยผมสรุปสั้นๆก่อนจะไปพักก็คือว่า action เราอาจจะช้าอาจจะเบา นะครับจนกระทั่งมันเกิดเหตุวุ่นวายแล้วก็บานปลายนะถ้าไม่เกิดเหตุครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ทราบโอ้ยมีการละเมิดเป็นสี่ร้อยครั้งมีการเผาศาลาตรีมุขไปแล้วเพราะเหตุนั้นเหตุนี้อันเนี้ยผมคิดว่าต้องปรับเป็น
ค่ะ อืม
action เดี๋ยวเราพักแล้วค่อยมาต่อเรื่อง
ค่ะ
communication ดีไหมครับ
ค่ะสักครู่ค่ะค่ะจากที่คุยกับอาจารย์ช่วงที่แล้วเนี่ยคือนอกจากประเด็นปัญหาเรื่องของการสื่อสารแล้วมันก็มีผสมกับ action ของเราที่ช้าด้วยเพราะว่า เอ่อเรื่องอย่างประท้วงสี่ร้อยครั้งเนี่ยมันก็อาจจะน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ควรจะมาถึงสี่ร้อยครั้งใช่ไหมควรจะมี
อืม
action อย่างอื่นๆที่มาเร็วกว่านี้ นอกเหนือจากเรื่องของการสื่อสารให้ทราบกันว่าโอ้ยเรามีประเด็น
ใช่ครับ
มาขนาดนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็อย่างที่ได้เรียนตอนต้นว่าในวิกฤตมันมี action กับ communication ช่วงแรกผมบอกว่า
ค่ะ
action เราดูเรื่องเบาๆไปเนาะ
อืม
แม้กระทั่งเหตุที่มาเผาศาลาตรีมุขซึ่งเป็นสัญลักษณ์ความร่วมมือสามประเทศเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มี action อะไรที่ที่ชัดเจน ทีนี้ในวิกฤตเนี่ยครับ action ทำเพื่ออะไร action หรือการลงมือทำเพื่อแก้วิกฤตนั้น มีฝุ่นควันที่ภาคเหนือ action คือแก้ฝุ่นควันให้หายไปจริงๆ ตึกถล่มสตง action คือการช่วยชีวิตคนที่ติดอยู่ใต้ซากตึก นั่นคือวัตถุประสงค์ของ action ส่วน communication เนี่ยวัตถุประสงค์คือเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องของกลุ่มเป้าหมายว่า รัฐบาลหรือผู้รับผิดชอบได้ดำเนินการแก้ไขอย่างถูกวิธี มันเป็นเรื่องของ perception action เป็นเรื่องของ reality เรื่องของการจัดการปัญหาจริงๆจัดการวิกฤตจริงๆส่วน communication เป็นการจัดการเรื่อง การรับรู้หรือ perception นะเพราะนั้นเวลาเกิดวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยมันมีสองเรื่องที่ต้องทำคือ action กับ communication อันแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือใครเป็นคนตัดสินว่าวิกฤตแล้วหรือยัง
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันเนี้ยใครใช่ไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับมีการเผาศาลาตรีมุขมีการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่ร้อยกว่าครั้งเนี่ยใครเป็นคนบอกว่าอันเนี้ยวิกฤตต้อง action และ communication หรือใครเป็นคนบอกว่าอันเนี้ยไม่วิกฤตไม่ต้อง action ไม่ต้อง communication
อืม
อันเนี้ยมีความสำคัญอันเนี้ยต้องต้องเอาให้ชัดเจนผมคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยของไทยเราภาระงานอาจจะไขว้กันไปไขว้กันมาอาจจะซ้ำซ้อนนะครับเอาละผมกลับมาเรื่อง communication พอเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ยการ communication การสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยวัตถุประสงค์หลักนะครับต้องทำให้คนมี perception มีการรับรู้ว่ารัฐบาลแก้ถูกทาง คีย์หลักก็คือการสื่อสารต้องสื่อสารโดยคนคนเดียว หรือน้อยที่สุด แล้วคนที่สื่อสารเนี่ยต้องถูกฝึกซ้อมมาเพื่อการสื่อสารในภาวะวิกฤต
ค่ะ
อันเนี้ยของเราจะเห็นว่าเดี๋ยวท่านนายกแถลง เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีกลาโหมแถลง เดี๋ยวคนนั้นมันแถลงกันหลายคนนะครับ ข้อความก็จะประสานซ่านเซ็นมันไม่ได้เป็นแมสเสจเดียวที่แข็งแรง ไม่ได้เป็นข้อความเดียวที่แข็งแรงว่ารัฐบาลไทยอยากจะสื่ออะไรกับประชาชนไทย รัฐบาลอยากจะสื่ออะไรกับโลกนะครับ แล้วโดยเฉพาะภาพที่ท่านนายกแพทองธารไปทะเลาะกับนักข่าว อาจจะทะเลาะใช้คำว่าทะเลาะอาจจะแรงแต่อาจจะงอนงอนนักข่าวแหละ
ใช้
นัก
ค่ะ
คำว่าเถียงหรือตอบโต้กันทางอารมณ์
ข่าวสุภาพสตรี อ่า ใช่ อันนี้สะท้อนว่าท่านไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการสื่อสารในภาวะวิกฤต
อืม
นะเพราะฉะนั้น perception ของผมก็คือว่าเนี่ยไม่ได้เตรียมตัว ท่านอาจจะเตรียมตัวเต็มที่นะ แต่ผมเรียนแล้วว่าการสื่อสารออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ perception มันเป็นเรื่องของ perception แล้วการที่แถลงคนละทีสองทีสุดท้ายกองทัพบกทำแบบนี้คนก็มี perception ว่าเห็นไหมสุดท้ายกองทัพกับรัฐบาลไปคนละทาง แล้วพอกองทัพทำได้ดี รัฐบาลก็ต้องมาตามกองทัพ แล้วก็ต้องมาฉกฉวยเอาเครดิตไปด้วยกัน อันนี้เป็น perception ที่ผมมองออกไปแล้วผมเห็นแบบนี้นะครับซีกรัฐบาลอาจจะเห็นอีกแบบซีกอื่นอาจจะเห็นอีกแบบ อันนี้เป็นเรื่องของการสิ่งที่เรียกว่ามันต่างกันในเรื่องของ communication นะครับ ทีนี้ในเรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยมันต้องเร็ว มันต้องชัดเจน แล้วมันต้องเป็นการช่วงชิงจังหวะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นการเรื่องของ
อืม
perception ไม่เช่นนั้นแล้ว
ค่ะ
คุณแก้มคุณน้ำหวานก็จะไปเห็นข่าวในโซเชียลเต็มไปหมด อะไรที่เราเห็นก่อนมันก็จะไปปลุกอยู่ในหัวฝังอยู่ในหัวเราแต่ว่ากว่ารัฐบาลจะออกมาชี้แจงเนี่ยมันช้าไป
ใช่ อืม
แล้ว
อันเนี้ยมันไม่ได้
เมล็ดพันธุ์นั้นมันก็งอกงามไปเรื่อยแล้วนะคะ
อืม
เรื่อง
ค่ะ
ใช่ครับ
ของเมล็ดพันธุ์ความคิดเนี่ย
ใช่บางทีไอ้ที่เห็นโพสต์โพสต์กันใน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นภาค
Social หรือว่า เอ่อ เรื่องของอารมณ์ที่หลาย ๆ ฝ่ายเขาใส่ลงไปเนี่ยค่ะ มันอาจจะกลายเป็นหนักกว่าสถานการณ์จริงด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็ก็เหมือนกับการที่นักท่องเที่ยวจีนหรือว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยเราก็ตอบโต้ได้ช้านี่เรื่องเดียวกันเลยนะครับ
อืม
ทีนี้เมื่อวานนี้ผมนั่งฟังท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลง เวลาแถลงในภาวะวิกฤตเนี่ยท่านผู้ฟังครับก็ต้องเรียนว่ามันต้องแถลงในภาษาที่ง่ายๆ
อืม
ชัดเจนนะฟังปั๊บแล้วเข้าใจปุ๊บเลยว่าเออรัฐบาลอยากจะบอกอะไรนะครับเกิดอะไรขึ้นแต่ผมดูการแถลงของท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยดูเกร็งๆดูภาษาเป็นทางการผมฟังเป็นภาษาไทยก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจว่าจะบอกอะไรผมนะครับดูเหมือนเกร็งๆว่าเราปิดด่านเราไม่ได้ปิดด่านนะฟังภาษาอังกฤษก็ก็ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่นะครับปกติเวลาแถลงเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยมันจะมีเจ็ดข้อที่ต้องแถลงในภาวะวิกฤตท่านผู้ฟังครับอันที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นล่าสุดเป็นยังไง นะครับเมื่อวานท่านแถลงตอนบ่ายสองแต่ทหารเขาลงข่าวสิบโมงเช้าว่าถอยไปละอันนี้ไม่มีอยู่ในการแถลงตอนบ่ายสองครึ่งแปลว่า action ไม่ได้ร่วมมือกันการแถลงไม่ได้อัปเดตล่าสุดนะครับหนึ่งเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงสองจะควบคุมสถานการณ์อย่างไรใครเป็นผู้นำการควบคุมสามผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไร สี่ภาครัฐได้ดูแลผู้ได้รับผลกระทบในเบื้องต้นอย่างไร ห้ากลุ่มเป้าหมายควรมีการตอบสนองอย่างไรหกการแจ้งวันนี้ทำเมื่อวันวอเวลานอวันอะไรเวลาอะไรจะแจ้งครั้งต่อไปเมื่อไหร่และจะติดตามความคืบหน้าอื่นๆช่องทางใดบ้าง นะครับการแถลงของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเน้นว่าไม่ใช่ปิดด่านนะเป็นการกำจัดเวลาไอ้จำกัดเวลานะ ไม่ได้สนใจว่าคนได้รับผลกระทบซึ่งมีทั้งคนไทยและคนกัมพูชา จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบอกเฉยๆว่าไป
ค่ะ
อืม
ดูเอาประกาศของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญ
อืม
ผมก็ตามไปดูนะ ไปดูสิ่งแรกที่ไปดูคือต้องไปดูเว็บไซต์นะเพราะเป็นสื่อเป็นทางการไม่เจออะไรเลย อ่ะสุดท้ายอ๋อเขาไปอยู่ใน Facebook
อ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาครัฐไทยจะต้องดูด้วยนะครับโซเชียล
ืม
อืม
มีเดียเนี่ยมันไม่ใช่สื่อที่เป็นทางการนะมันต้องเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์ต้องลงแล้วคำว่าลงก็คือลงแค่ประกาศง่ายๆนะไม่ได้แสดงความเห็นอกเห็นใจคนได้รับผลกระทบพ่อค้าแม่ค้าเท่านั้นอันนี้ไม่มีผมคิดว่าต้องแก้
อืม คือเห็นอย่างวันค่ะ
พอไปดู ครับเชิญครับคุณแก้มครับ
วันวันเสาร์เนี่ยคือก็มีความวุ่นวายเลยเพราะว่ามันเหมือนมีข่าวลือจากทั้งสองฝั่งเลยว่าตกลงเปลี่ยนเวลาปิดเป็นกี่โมงอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ตรงกับ
อืม
ใช่
ความเป็นจริงอ่ะฝั่งนี้ก็ว่าอย่างนี้ฝั่งอีกฝั่งนึงก็ว่าอย่างนี้ <laughs> ก็แบบเอ๊ะตกลงฉันจะควรจะจะไปตั้งแต่ตอนไหนดีอะไรเงี้ย
ข้อมูล แตกเป็นหลาย
ใช่
วุ่นมาก
สายเหลือเกินค่ะ
เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ต้องเป็นหลักเว็บไซต์แล้วทีนี้มันต้องเป็นเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศด้วยถ้ากระทรวงการต่างประเทศจะเป็นโฆษกเรื่องนี้ต้องอยู่ที่เว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศไม่ใช่ต้องไปหาสถานทูตอีกทีนึกนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองผมก็กลับมาดูเว็บไซต์ของรัฐบาล
อืม
ไทย กอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งจะลงลงเรื่องราวท่านนายก speech ท่านนายกทั้งหลาย ปรากฏว่าก็มีแต่ speech ภาษาไทยของท่านนายก พอไปดูหน้าภาษาอังกฤษซึ่งโลกก็ควรจะรู้เนาะไม่มีคำแปล
อืม
ไม่มีคำแปลอ่าไปดูอันนี้อันนี้ไม่ได้ผมคิดว่าต้องต้องบอกว่าต้องผิดพลาดละต้องตำหนิละนะเพราะ
อืม
speech ของผู้นำประเทศเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจุดยืนต้องมีแล้วต้องอัปเดตด้วยนะครับเรายังช้าไปนะครับนายกก็ไปใช้โซเชียลไปหลักอีกผมว่าใช้โซเชียลไม่เป็นไรแต่เว็บไซต์รัฐบาลต้องมี
อืม
เว็บไซต์กระทรวงกลาโหมไม่มีข่าว ไม่มีข่าวเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศมีแต่สคริปต์ที่ท่านโฆษกแถลงมีคำว่านะครับมีคำว่าอะไรอีกมันต้องเป็น
ค่ะ
press statement ที่เป็นทางการ มันไม่ใช่เอาสคริปต์โฆษกมาลงอยู่ในเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศ
อืม
นะครับแต่ยังดีเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศมีสองภาษามีสคริปต์ท่านโฆษกเป็นสองภาษาแต่จะดีกว่านี้ถ้ามีภาษากัมพูชาภาษาจีนและภาษาอื่นใส่ลงไปด้วย และจะดียิ่งขึ้น ถ้าจะมีเรื่องราวย้อนหลังอย่างที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คืออะไรเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมปัญหามันไม่จบสักทีหลายสิบปีมาแล้ว ควรจะมี ผมพยายามหาเว็บไซต์ภาครัฐทั้งหลายว่ามีที่ไหนเล่าเรื่องพวกนี้บ้าง ไม่มีนะ ต้องไปเก็บตกเอาจาก เว็บไซต์ของสื่อมวลชนหลายๆค่าย บทความเก่าๆหลายๆค่าย เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าอันตราย
อืม
และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้ ทั้งสองท่านก็ได้แตะแตะไปแล้วนะครับ คุณเพ็งสุเพียก็ได้พูดไปแล้วในในช่วงเช้าก็คือ
ค่ะ
โซเชียลมีเดียครับ พอภาครัฐสื่อสารช้าไม่เป็นระบบ
อืม
คนไม่รู้จะหาอ้างอิงที่ไหนเนี่ยโซเชียลมีเดียมันก็กระจาย แล้วโซเชียลมีเดียวันนี้ก็ก่อให้เกิดความชิงชังซึ่งกันและกัน ซึ่งนั้นเป็นภาพที่ผมไม่สบายใจเลย
อืม
นะครับ คนไทยก็มีหลายด่านนะปิดด่านไปเลย ลบ
อืม
ไทยลบไม่ขาด ผมว่าเป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
ไม่ดี แล้วคนไทยก็จะมีสองกลุ่ม ไอ้กลุ่มที่ คิดว่าไม่ควรรุนแรงก็ไปด่ากลุ่มที่ว่ารุนแรง ไอ้กลุ่มรุนแรงก็บอกเธอเดี๋ยวมาว่าฉันเธอเนี่ยไม่รักชาติ กลายเป็นว่านอกจากเราจะไปสร้างความเกลียดชังระหว่างเรากับเพื่อนกัมพูชาแล้ว
อืม
ในคนไทยสองกลุ่มเราก็ทะเลาะกันเองอีก
อืม
โซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าบริหารไม่ดีนะครับ มีบทเรียนเยอะแยะเลย การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในบางประเทศในประเทศเพื่อนบ้านเราก็เช่นเดียวกันโซเชียลมีเดียมีผลมาก
ค่ะ
รัฐบาลต้องตระหนักตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็ฝากว่าในวิกฤตที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนสำคัญนะครับ ต่อไปในการสื่อสารภาวะวิกฤตเนี่ยต้องเร็วกว่านี้ ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือว่าปล่อยให้การตัดสินใจเรื่องการสื่อสาร ไปอยู่ในมือคนที่เก่งเรื่อง action
อืม
สมช.กองทัพอาจจะเก่งเรื่อง action แต่ไม่ใช่ expert ทางด้านการสื่อสาร
ค่ะ
แต่เราเอาความหวังไปฝากไว้กับคนเก่ง action เนี่ยก็จะเกิดความเสียหายเช่นนี้แหละครับ
อืมค่ะดังนั้นการสื่อสารในภาวะวิกฤตต้องเร็วอัปเดตนะรวมศูนย์ข้อมูลนะคะฟังเรารู้ว่าเราจะต้องฟังใครเป็นผู้สื่อสารหลักสื่อสารออกมาแบบชัดเจนกระชับเข้าใจง่ายแล้วก็มีช่องทางที่คนรู้ว่าจะต้องไปทางไหน
อืม อืม
ที่ได้ข้อมูลที่แท้จริง
และเป็นทางการ
อืม
นะคะ อืมเช้านี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์เกษมสันต์เพราะว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่มันตึงเครียด การสื่อสารที่ชัดเจนเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญที่เราต้องทำให้ได้นะคะ
ครับ ก็เป็นเรื่อง perception ซึ่งไม่ง่าย ไม่ง่าย ไม่ใช่ว่าใครมาอยู่ในตำแหน่งเป็นโฆษกเวียนมาแล้วก็ทำได้ดีทุกคน ต้องฝึก ต้องซ้อม ต้องเตรียม ต้องเรียนรู้นะครับ
ค่ะเช้านี้ขอบคุณมากๆนะคะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ